อะไรล่ะที่ทำให้คนที่เป็นคนธรรมดา เขาสามารถเติบโตใช้ชีวิตที่ไม่ธรรมดาได้ วันนี้ผมพาพวกเรามาพูดคุยกับหนังสือเรื่องหนึ่งครับ เป็นหนังสือขายดีทั่วโลก All Time Best Seller หนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือในตำนาน มันนานมากครับ มันมันมันเกิน สามสิบ กว่าปีอะแล้ววันนี้หนังสือที่เราแนะนำ The Magic of Thinking Big คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก การได้หนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นหนังสือเปลี่ยนชีวิตได้เลย
สิ่งเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่
สวัสดีครับ สิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่วันนี้ชวนมาพูดคุยเรื่องหนังสืออีกแล้วครับ วันนี้ผมพาพวกเรามาพูดคุยกับหนังสือเรื่องหนึ่งครับ เป็นหนังสือในตำนาน หนังสือเล่มนี้ครับเขียนเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มันนานมากครับ มันมันมันเกิน สามสิบ กว่าปีอะหนังสือเล่มนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าเป็นหนังสือขายดีทั่วโลก ภาษาอังกฤษคือ all time best seller คือขายดีมาตลอด และปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงขายดี ผมอะนะครับเห็นหนังสือเล่มนี้ตอนสมัยอู้ตั้งแต่ผมอายุประมาณสัก ยี่สิบ นะครับ ตอนนั้นเนี่ยนะครับจำได้ว่าอยู่ในช่วงที่เรียนมหาลัยใกล้จบแล้วนะครับ ก็มีคนเนี่ยแนะนำบอกว่าหนังสือเล่มนี้ดีมากเลยนะครับ หนังสือเล่มนี้คือหนังสือชื่อว่านี่ครับขึ้นไปเลยครับ The Magic of Thinking Big นะครับ คิดใหญ่ไม่คิดเล็กอ่าอย่าซื้อผิดนะครับ เป็นคิดเล็กไม่คิดใหญ่ไม่ได้นะ The Magic of Thinking Big คิดใหญ่ไม่คิดเล็กนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นหนังสือที่ที่เปลี่ยนชีวิตคนทั่วโลก ผมเองเนี่ยตอนได้หนังสือเล่มนี้นะครับผมมานั่งเปิดอ่าน ไม่น่าเชื่อครับ จากวันนั้นจนวันนี้ก็เป็นหนังสือเล่มนี้ครับที่ทำให้ชีวิตผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆมิติ ในฐานะที่เรามาพูดคุยกันว่าสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่นะครับผมคิดว่าการได้หนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นหนังสือเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะครับมาดูกันครับว่า The Magic of Thinking Big เป็นยังไงนะครับผมสรุปมาให้อย่างนี้ครับ อย่างแรกครับเขาบอกว่าคนสำเร็จน่ะมักจะคิดใหญ่กว่าคนธรรมดา ห้า เท่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เรื่องนี้นะครับพอเรามานั่งดูครับปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะเห็นครับในโลกโซเชียลอะไรก็แล้วแต่ครับเราเห็นคนหลายๆคนซึ่งประสบความสำเร็จเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยทั้งๆที่ต้นทุนชีวิตนะครับหรือความพร้อมเนี่ยไม่มีความพร้อมอะไรล่ะที่ทำให้คนที่เป็นคนธรรมดาเขาสามารถเติบโตใช้ชีวิตที่ไม่ธรรมดาได้เริ่มต้นจาก mindset ครับวิธีคิดที่มีขนาดใหญ่มากพอวิธีคิดที่ออกนอกกรอบมากพอนะครับวิธีคิดแบบ growth mindset หรืออะไรแล้วแต่ครับเนี่ยครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับเขาแตกต่างจากคนธรรมดาย้ำนะครับคนสำเร็จจะคิดใหญ่กว่าคนธรรมดาถึงเท่าไหร่นะครับห้าเท่าอ่าต่อมาครับเขาบอกว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จบ้างล่ะนะครับเป็นยังไงมีสี่ข้ออ้างครับเขาบอกคนไม่ประสบความสำเร็จมีสี่ข้ออ้างเรามาดูกันว่าพวกเราเองเนี่ยครับมีข้ออ้างเหล่านี้หรือเปล่าข้ออ้างข้อที่หนึ่งครับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมักจะมีข้ออ้างเรื่องความฉลาดครับหรือความรู้ว่าเรื่องนี้เราไม่รู้ว่าเราไม่เก่งอ่ะเราไม่ฉลาดอ่ะเราเป็นคนที่แบบเรียนธรรมดาธรรมดาเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เราจะทำได้ยังไงเนี่ยครับข้ออ้างข้อที่หนึ่งเพราะอะไรครับเพราะเราอ้างเรื่องนี้ครับเราไม่มีความรู้เราไม่ฉลาดเราเป็นคนไม่เก่งเราอ่ะดูถูกตัวเอง ดูถูกเป๊ะเลยนะครับทำให้เราอะไม่ดึงเสียภาพขึ้นมา จริงไหมครับแต่คนสำเร็จไม่ได้เป็นอย่างนี้ครับ ถัดมาข้อที่สองครับข้ออ้างเรื่องอายุครับ เนี่ยน้องพี่ว่าอันนี้ไม่เหมาะกับพี่หรอกพี่อายุเยอะแล้วพี่ทำไม่ได้เนี่ยข้ออ้างเรื่องอายุเห็นไหมครับอันแรกข้ออ้างเรื่องอะไรครับข้ออ้างเรื่องความรู้อันที่สองข้ออ้างเรื่องอายุ นะครับเนี่ยเนี่ยทำไม่ได้หรอกเนี่ยเรื่องนี้โอ้โหมันเนี่ยพี่อายุเยอะขนาดนี้แล้วพี่จะไปวิ่งไปเตะมงเตะบอลไปวิ่งมาราธอนได้ยังไงเฮ้ยผมทำไม่ได้หรอกพี่เนี่ยผมอายุยังน้อยเนี่ยผมจะไปทำโปรเจกต์ใหญ่ๆอย่างที่พี่ทำได้ไงผมไม่ได้หรอกพี่แล้วความรู้ผมก็ไม่มีด้วยพี่ให้ผมโตกว่านี้ให้ผม เรียนรู้กว่านี้อีกหน่อยดีกว่าพี่อะไรก็แล้วแต่นั่นคือข้ออ้างครับเห็นไหมครับพอวิธีคิดเขาครับมีข้ออ้างเรื่องอายุว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเนี่ยอายุเยอะแล้วทำไม่ได้หรอกอายุน้อยแล้วอายุน้อยอยู่นะครับยังทำไม่ได้ต้องรออายุเยอะกว่านี้อะไรก็แล้วแต่ข้ออ้างเรื่องอายุเป็นอีกข้ออ้างหนึ่งซึ่งคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมักจะเป็นกันต่อมาครับข้ออ้างข้อที่สามครับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จครับมักจะอ้างเรื่องสุขภาพครับ เนี่ยผมสุขภาพไม่ดีพี่ช่วงเนี้ยให้ผมทำตรงนี้ผมผมคิดว่าผมไม่ไหวอะพี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วอะนะครับเคยมีงานวิจัยครับเขาบอกว่านะครับมีคนไข้นะครับที่มีอาการเหมือนกันนะครับเขาแบ่งคนไข้เป็นสองกลุ่มครับกลุ่มแรกเนี่ยให้ยาปกตินะครับกลุ่มที่สองเนี่ยครับไม่ได้ให้ยาครับแต่ให้วิตามินทั่วๆไปเลยนะครับแต่บอกว่าเนี่ยคือยาที่บอกว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยคุณภาพดีมากผลปรากฏไม่น่าเชื่อครับกลุ่มที่สองครับกลับหายเร็วกว่ากลุ่มแรกครับ เพราะสุขภาพกายแน่นอนครับสำคัญแต่สุขภาพใจสำคัญกว่า นะเพราะนั้นเนี่ยหลายๆคนอ้างเรื่องสุขภาพแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าฮึดขึ้นมานะครับจริงๆเนี่ยเราดูแลสุขภาพเราได้ดีกว่านี้และเราแข็งแรงได้มากกว่านี้นะครับถัดมาข้ออ้างข้อที่สี่ครับของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จครับอันนี้ <laughs> เขามักจะอ้างเรื่องอะไรครับเรื่องโชคครับเฮ้ยผมไม่มีดวงพี่ให้ไปทำอย่างนั้นผมไม่มีดวงเลยนะครับเนี่ยหนูทำไม่ได้ครับพี่หนูไม่มีดวงหนูไม่มีโชคเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นสี่ข้ออ้างเนี่ยครับทำให้คนไม่ประสบความสำเร็จอะไม่ไปไหนมาไหนครับเพราะเขารู้สึกว่าอะไรครับหนึ่งเขาไม่เก่งไม่ฉลาดสองครับเขาได้ไหมครับเขาอายุน้อยไปบางทีเขาอายุมากไปสามครับเขาสุขภาพไม่ดีอะนะครับสี่ครับเขารู้สึกว่าอะไรครับเขาโชคไม่ดีเนี่ยครับเป็นเรื่องที่แบบ น่าเสียดายอะนะครับแต่คนคิดใหญ่ไม่ใช่ครับอย่าลืมนะครับคนประสบความสำเร็จคิดใหญ่กว่าคนทั่วไปถึงห้าเท่านะครับต่อมาครับเขาบอกว่าเพราะความไม่เชื่อครับคนไม่เชื่อเนี่ยมันบั่นทอนพลังครับ เมื่อจิตใจเราไม่เชื่อครับมีข้อสงสัยอะไรบางอย่างครับ คนน่ะจะหาเหตุผลมารองรับความไม่เชื่อของตัวเองครับ และจะคิดเสมอครับว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้มันไม่ได้ตอกย้ำว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้เสมอครับต่อมานะครับเขาบอกว่าคุณสมบัติของคนประสบความสำเร็จครับอันที่ต้องมีเลยคือความคิดริเริ่มครับ เฮ้ยทำอะไรใหม่ๆ เนี่ยความคิดดีเริ่มเฮ้ยลองดูเนี่ยครับคนประสบความสำเร็จจะมีครับ เรื่องต่อมาครับเขาบอกว่านะครับสิ่งที่ควรทำเป็นนิสัยนะครับกรณีที่เราอยากประสบความสำเร็จครับเวลาไปไหนมาไหนนะไปในห้องสัมมนาครับไปเรียนรู้ครับข้อหนึ่งครับนั่งแถวหน้า ไปไหนก็แล้วแต่ห้องประชุมห้องสัมมนานั่งแถวหน้าครับเพราะเวลาเรานั่งแถวหน้าเป็นไงครับเราจะโฟกัส สองครับเวลาคุยกับใครให้สบตาครับ eye contact สามครับให้เดินให้เร็วขึ้น คนประสบความสำเร็จครับเขาจะเดินเร็วเดินเร็วคิดเร็วทำเร็วนะครับต่อมาครับคนประสบความสำเร็จครับต้องพยายามพูดแสดงความคิดเห็นของตัวเองอย่าเก็บไว้อย่างเดียว นะครับแล้วก็ข้อที่ห้าครับคนประสบความสำเร็จมักจะเป็นคนที่ยิ้มครับเปิดเผย อ่านะครับเป็นคนที่มีรอยยิ้มนะครับ อยู่เสมอนะครับต่อมาในหนังสือเล่มนี้บอกว่าจุดอ่อนของมนุษย์ครับที่หลายๆคนทำโดยที่หลายๆคนไม่รู้ตัวครับคือชอบติเตียนตัวเองเนี่ยเราไม่ดีอย่างนั้นเราไม่ดีอย่างนี้เราไม่เก่งอย่างนู้นเราไม่เก่งอย่างนี้ชอบติเตียนตัวเองครับ มองแต่ว่าข้อเสียตัวเองว่าคืออะไรนะครับทำให้ไม่ไปไหนมาไหนคนใหญ่ผูกขาดการฟังคนเล็กผูกขาดการพูดพูดง่ายคือคนคิดเล็กอะมักจะพูดเยอะครับคนใหญ่อะครับเขาจะฟังครับตั้งคำถามเก่งแล้วฟังเยอะๆพอยิ่งเราฟังเยอะเราจะรู้เพิ่มขึ้นครับเราฟังเยอะเราจะเข้าใจมากขึ้นน่าสนใจครับสิ่งที่คุณคิดกำหนดสิ่งที่คุณทำและสิ่งที่คุณทำครับจะกำหนดสิ่งที่คนอื่นมีปฏิกิริยากับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ครับมันต้องผ่านกระบวนการคิดก่อนเราคิดดี ทำดีครับ และคนเนี่ยจะมองเราว่าเราทำดี แต่ถ้าเราคิดไม่ดีครับเราทำไม่ดีปฏิกิริยาคนอื่นก็รู้สึกไม่ดีกับเราเช่นกันนะครับเรื่องต่อมาครับ คนใหญ่ครับไม่หัวเราะความคิดใหญ่ คนใหญ่ไม่หัวเราะความคิดใหญ่เวลามีใครมาคุยกับเรานะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ว่าเขาจะทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเราเป็นไงครับ เราหัวเราะในไอเดียหรือเปล่าผมเองเนี่ยเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวครับผมเนี่ยตอนเริ่มต้นก่อนเป็นวิทยากรก่อนอยู่ในธุรกิจที่ปรึกษานะครับผมก็ไปคุยกับเพื่อนๆว่าเนี่ยจะเป็นวิทยากรนะครับจะทำธุรกิจ ฝึกอบรมนะครับจะเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรต่างๆนะครับก็มีคนหนึ่งเป็นเพื่อนหัวเราะว่าเฮ้ยมึงอะนะใครฟังมึงตอนเด็กๆมึงก็เรียนไม่เก่ง เห็นไหมครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็พิสูจน์แล้วว่าผมสามารถทำได้เนี่ยครับเพราะนั้นเนี่ยคนใหญ่ครับจะไม่หัวเราะคนคิดใหญ่ครับต่อมาครับยอมรับในความแตกต่างและข้อจำกัดของมนุษย์แต่ละคนเราต้องยอมรับคนที่เหมือนเราคนที่แตกต่างจากเราคนแต่ละคนมีข้อจำกัดไม่เหมือนกันครับ เรื่องต่อมาครับในหนังสือเรื่อง The Magic of Thinking Big บอกว่าเคล็ดลับของความสำเร็จและความก้าวหน้าคือเราต้องกอบกู้นะครับทุกครั้งเมื่อเราปราชัย น่าสนใจครับ เวลาเราทำอะไรที่มันผิดพลาด เราอาจรู้สึกพ่ายแพ้หรือปราชัยครับ แต่ทุกครั้งเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดนั้นหรือเปล่า ทุกอย่างคือประสบการณ์ครับ ที่ทุกอย่างคือการเรียนรู้นะครับ เรื่องต่อมาครับ บอกทุกครั้งนะครับ เวลาเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ว่า เฮ้ย มันมีหนทาง มันมีทางออก มันมีหนทาง มันมีทางออกนะครับ ความคิดบวกต่างๆ จะหลั่งไหลเข้ามาครับ จนคุณหาทางและคุณแก้ไขได้เสมอ นะ เพราะฉะนั้นเวลาเจออะไรก็แล้วแต่ครับ อย่าคิดว่านั่นมันคือทางตัน ให้คิดว่าอย่างน้อยครับ เราสามารถจะหาวิธีการบางวิธีครับ ที่สามารถแก้ไขปัญหานี้และผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้ ในคัมภีร์ไบเบิลบอกว่าความศรัทธาเคลื่อนภูเขาได้เลย ความหมายคืออะไรครับ ความเชื่อความศรัทธาเนี่ยครับ มันสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ นะ เพราะนั้นเนี่ยนะครับ คนคิดใหญ่ย้ำนะครับ คิดมากกว่าคนธรรมดาถึงห้าเท่านะครับ สุดท้ายครับ เขาบอกว่า เมื่อเราไปเช็คครับ ว่าคนประสบความสำเร็จนะนะครับ กับคนทั่วไปอ่ะต่างกันยังไง ในหนังสือเรื่อง The Magic of Thinking Big บอกว่า คนประสบความสำเร็จครับ พอไปค้นพบจริงๆแล้ว คนเหล่านี้เจออุปสรรคมากมายครับ แต่ทุกครั้งที่เจออุปสรรคเขาเลือกที่จะสู้ครับ ย้ำนะครับ คนประสบความสำเร็จกับเราอ่ะไม่ต่างกันครับ คนประสบความสำเร็จเจอปัญหามากกว่าเราซะอีก แต่ทุกครั้งที่เจอปัญหาเขาเลือกที่จะสู้ครับ เราอะครับ เราสู้หรือเปล่า มันเริ่มต้นจากเราอะมีความคิดแบบไหน หนังสือนี้ชื่อว่า The Magic of Thinking Big เห็นไหมมันมีอยู่คำหลักๆ คืออย่างแรกคือคิดใหญ่นะครับ คนคิดใหญ่เนี่ยมันเหมือนมีเมจิกครับ มีเวทมนต์ มีมายากลบางอย่าง ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วอะครับ มันคือเรื่องราวของการที่เขาเองเนี่ยเป็นเหมือนเราครับ แต่ทุกครั้งนะครับ เวลาเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้ว แต่เขาเลือกที่จะสู้ เห็นไหมครับ หนังสือเล่มนี้ผมถึงบอกว่าเป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผมเลยนะครับ เพราะที่ย้อนกลับไปตอนนั้นผมเป็นเด็กคนหนึ่งครับ ซึ่งไม่ได้มีใครมาสอนเรื่องราวของ mindset กรอบความคิดนะครับ อย่างนี้ การอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ ตอนที่ผมอ่านครั้งแรกเนี่ย ผมอ่านรู้สึกว่าผมมี self motivation ครับ ผมรู้สึกว่าผมอ่านแล้วผมมีพลังอ่ะ ผมอยากจะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าจากเดิมนะครับ นั่นคือเหตุผลว่าตอนผมเรียนจบปริญญาตรี คนอื่นก็เรียนจบปุ๊บทำงานนะครับ หรือบางคนเรียนจบปุ๊บก็ไปเรียนต่อต่างประเทศ ผมอะรู้สึกว่าเราอยากทำมากกว่านั้นครับ เราเลยเลือกที่จะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ใน สองสาม ปีครับ ที่ผมยอมเหนื่อยคนอื่น เพราะผมคิดใหญ่กว่า ไม่น่าเชื่อครับ พออายุประมาณสัก ยี่สิบสี่ ผมก็เรียนจบปริญญาโทละนะครับ แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยครับมีประสบการณ์ของการทำงานด้วยในช่วง สองสาม ปีนั้น และผมก็สามารถเพิ่มเติมความรู้ในระดับปริญญาโทได้ การงานก็เติบโตขึ้น รายได้ก็มากขึ้น ชีวิตก็ดีขึ้น เนี่ยครับหนังสือเล่มนี้ครับ ผมเชิญชวนนะ ลองอ่านหนังสือนะครับ หนังสือดีๆ เปลี่ยนชีวิตได้ แล้ววันนี้หนังสือที่เราแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับ The Magic of Thinking Big คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก ฝากไว้นะครับ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ